15-14ครับโอ้ยพลิกไปพลิกมา ใครมาเสิร์ฟเอ่ยขออนุญาตดู โอ้โหเล่นของด้วยครับเพชชี่เล่นของซะแล้ว พุทโธธรรมโมสังโฆ และเอาชยานันท์สอนตนก็เสิร์ฟดีนะน้องพลอยเนี่ย ดูว่าสาวกาฬสินธุ์นะครับจะเซฟได้ไหมอะแต้มนี้ โอ้ยพี่สบายผมเอาอย่าไป โถ่ พยายามจะเสิร์ฟเก๋าๆเอากาฬสินธุ์ครับเสมอ 15-15 ขอเสียงหน่อยครับแม่พี่แต่บ้านสองโคกน่ารักมากครับพี่แต่บ้านเนี่ยไม่เคยทิ้งผมไปไหนเลยครับดูทุกไลฟ์เลยครับเดี๋ยวต่อไปจะทำเป็น member club แล้วล่ะสำหรับท่านใดจะมาชมในไลฟ์ผมเนี่ยต้องแบบ เสียเป็นปลายปีนะ member club นะ ปีละ30 บาท โอ้ยเอาเลยเหรอเอาเลยใช่ไหมนะลินการดาปลายนางัดขึ้นมาแนนซี่พิมดาตบโต้ฉลับเป็นแต้มครับ พิมดาแก้วเชื่อมมาโอ้โหตบฉลับเยาวภาปัญญาบุตรเซฟไม่ได้มาขออีกครั้งเอา101 match point อีกครั้งครับ ได้ครับเดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับเสื้อตาหารนะครับเอาเสื้อตาหารไปตัวก่อน เป็นใครมาเสิร์ฟครับปลายนาโอ้ยปลายนา ปลายนานี่ก็เสิร์ฟดีนะเนี่ย ตัวเล็กก็จริงครับแต่ใจใหญ่ครับ คนเล็กใจใหญ่ ปังได้อยู่ครับ ยก สับโอ้ยอะไรยังไม่ยอมกาฬสินธุ์ก็ยังไม่ยอมมาสิ16-16แม่นี่เซตตัดสินนะครับเนี่ย เบิ้งตัว เอา101แล้วเก็บขึ้นมาโยกแนนซี่แล้วแนนซี่สับเลยโอ้โห โอ้โหใครจะไปบล็อกแทนครับแนนซี่สะบัดดูดิ เป็น101แล้วกลับแล้วมาได้ match point อีกครั้งครับ นี่ขนาดอาจารย์บัญญัติไปบอกแล้วนะครับว่ารีบไปบล็อกแล้ว ได้ครับได้เสื้อทีมมหาลัยไปหนึ่งครับ มหาลัยวัวชน ได้อยู่ครับ ณัฐวรรณโอ้โห ณัฐวรรณผ่าใจสงบ้าไปแล้วเมื่อไหร่จะจบสักที อ้าว101ลูกจะจบก็ไม่จบอ้าว11 17 17 3 match point เลยนะสำหรับ101เนี่ย ของกาฬสินธุ์ได้1 match point ทำกันไม่ได้ครับ น้องพันได้ลงมาเสิร์ฟครับยาพาพยาบุตรอ้าวแล้วมา อ้าวร้อยเอ็ดนะพิชชี่ครับฟินบอลกันไปก่อนโด่งๆเลย นี่รารัตดองสวยครับให้บอลสั้นติดเอ้าโอ้โห โอ้สุวรรณโอ้ร้อยเอ็ดนะบล็อกดีครับ เอา match point ครั้งที่4ของร้อยเอ็ดครับ 18-17โอ้ยอะไรกันเนี่ย match point ยังไม่ไปไหนกันนะผู้ชมครับ น้องเมีย ลงมาเสิร์ฟสุนิสาพดุงวาดครับสาวน้อยจากสุวรรณภูมิร้อยเอ็ด สุนิสาเสิร์ฟสวยๆครับได้อยู่ชมพู่ ณัฐวานตบเรียบร้อยเอาเข้าไปเอาเข้าไปไม่ยอมจบ18-18 18-18ดูนะผู้ชมจะถึง200ไหมเอาสิ เอาสิจะถึง200ไหม คู่นี้ได้ประมาณ15 บาท ไลฟ์ตั้งด่านนับได้15 บาทนะฮะ ดารุณีจันทร์สองนับเสิร์ฟ ร้อยเอ็ดได้ประคองมาได้สวยๆปลายนาให้พิชชี่ตบ ข่าวฟางครับรองสวยและณัฐวานไอหยอด ณัฐวานบาทไตสงกลับมาเป็นร้อยเอ็ดครับตัวเดียวกลับมาเป็นกาฬสินธุ์ครับพลิกกลับมาได้ match point ครั้งที่2โอ้โห4 ครั้งร้อยเอ็ดไม่ได้เลยนะครับกาฬสินธุ์2 ครั้งจะได้ไหมเนี่ยมาลุ้นกันต่อเลย ณัฐวรรณผาดไทยสงครับ ไม่มีครับไม่มีนะครับ นครนนท์มีแค่รุ่น14 ปีครับ ปลายนาไหลหลังน้ำแข็งตบโอ้โหศิริพัฒน์ยินดีไข่ตุนครับขอ ไอครับหยอดไปก่อนดิบโลพุ่งมารับปลายนาให้น้ำแข็งอีกครั้งปั่นไข่ตุ๋นประวันวันคำสุขเก็บสวย3 เมตรหรือเปล่าขวาโอ้ณัฐวานตบร้อยเอ็ดลองได้ขอใหม่ปลายนาให้นัชเช่ตบโอ้ยโอ้ย นันทยาอ้วนเสมอครับ19-19 19-19ครับโอ้ยตาย <laughs> เอาร้อยเอ็ดได้ match point ครั้งที่5ครับ น้ำแข็งลงมาเสิร์ฟโอ้ยตายมาดิวกันใหม่มาดิวเอาโทษทีดิวกันใหม่นะครับยังไม่ได้ครั้งที่5เอาดิวกันใหม่ก่อน บอลแรกไข่ตุ๋นครับกระตุกขึ้นมา ณัฐวานตบฉลับเอาแล้วครับร้อยเอ็ดได้บุก กดฉลับ กาฬสินธุ์ตั้งลำใหม่3 เมตรกลางเข้าฟางปั่นหยอดข้ามไปก่อนนะครับไม่แรงพอยกบอลสั้นแล้วโหยังไงสุนิสาล้นแล้วล้นแล้วโดนไหมไม่โดนครับกาฬสินธุ์ครับขอเข้ามาใหม่ณัฐวานนภาไทยสงสับร้อยเอ็ดกันยังเหนียวครับปลายนาให้พิชชี่หยอด ชมพู่ครับงัดขึ้นมา และไข่ตูนให้ด้านหลังโอ้ยจบการดาวบุญพิสารร้อยเอ็ดยังเหนียวปังปิดบล็อกขึ้นมาก่อนครับกาฬสินธุ์ชมพู่ดันวีให้สายกลางสายกลางสายไหนไม่ได้ร้อยเอ็ดให้บอลสั้นหยอดโอ้ แม่ขึ้นผิดจังหวะไปหน่อย กลับมาเป็นทางด้านกาฬสินธุ์นะครับกลับมาได้ match point 20-19 โอ้ยหัวใจจะวาย นี่แหละครับวอลเลย์บอลน้ำเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้ แม่ แต้มต่อแต้มนี่ผมอยากจะมีแต้มนี้ตลอดได้ไหมหัวใจมันจะวายไหม โอ้โห ขอบคุณครับนี่ทะลุ200กว่าแล้ว อ้าวเรียบร้อยแล้วกาฬสินธุ์ได้ไป โอ้โห ได้ง่ายนะกลับมาได้ง่ายแล้วไม่น่าเชื่อ 21-19 ครับ เขากำลังสนุกอยู่ด้านมาถามข้าวกินข้าวแล้วยังแม่พี่กายเอามา20โอนมา20 บาทด้วย ขออนุญาตจบ